วัดสมานวนารามนะครับ เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่แล้วก็จะมีพระพิฆเนศนะครับ ติดแม่น้ำบางปะกง ก็จะมีศาลานะครับ ที่ ติดแม่น้ำ ก็จะมีองค์พญานาคนะครับ ก็เป็นวัดที่สวยวัดหนึ่งนะครับ ฉะเชิงเทรา พญานาคสีชมพู สะเดาะเคราะห์ ลอดท้องพญานาค เจ้าแม่